สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บก่อนถึงโรงพยาบาล Pre-Hospital Trauma Life Support PHTLS ภายใต้ความร่วมมือของราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ และศูนย์ฝึกอบรม PHTLS โรงพยาบาล Phramongkutklao วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ท่านได้เตรียมตัวก่อนเข้ารับการฝึกอบรม โดยมุ่งเน้นการปฏิบัติที่เป็น Good Practice และคำนึงถึง Patient Safety เป็นสำคัญ การสวมหมวกนิรภัยช่วยลดการบาดเจ็บต่อศีรษะและสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เมื่อประสบอุบัติเหตุแล้ว หากผู้บาดเจ็บหมดสติ หรือมีการเจ็บตามแนวกระดูกสันหลัง การถอดหมวกนิรภัยออกเพื่อทำการประเมินและช่วยชีวิตอย่างไม่ถูกต้อง อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อกระดูกสันหลังส่วนคอ ดังนั้น การถอดหมวกนิรภัยอย่างถูกต้องด้วยความระมัดระวังจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก
เมื่อพบผู้บาดเจ็บนอนอยู่บนพื้น ให้สมาชิกคนที่ 1 ทำการประคองศีรษะและคอ โดยไม่มีการกระตุ้นหรือเรียกผู้บาดเจ็บ เพื่อป้องกันผู้บาดเจ็บขยับคอตามเสียงเรียก แล้วเกิดการบาดเจ็บต่อกระดูกสันหลังได้ สมาชิกอีกคนเตรียมผ้ารองและเฝือกดามคอ สมาชิกคนที่ 1 ประคองศีรษะและคอ Manual Inline ด้วยการจับด้านข้างของหมวกนิรภัย พยายามจัดศีรษะให้อยู่ในแนวตรง หรือ neutral position หากไม่มีการต้าน สมาชิกคนที่ 2 เปิดแผ่นกันลม หรือไวเซอร์ เพื่อประเมินว่ามีอะไรขวางทางระหว่างการขยับหมวกออกจากศีรษะ เช่น หากพบว่าผู้บาดเจ็บสวมแว่นตาให้นำออก ประเมินการหายใจด้วยการถามชื่อของผู้บาดเจ็บ แล้วจึงแจ้งให้ผู้บาดเจ็บอย่าขยับศีรษะและคอ ปลดหรือตัดสายรัดคาง สมาชิกคนที่ 2 ประคองคอในแนวหน้าหลังด้วยวิธี Chin Grip Neck Grip โดยกางมือประคองด้านหลังใต้แนวขอบหมวกนิรภัย วางแขนท่อนล่างราบลงบนพื้น และกางมือประคองด้านหน้าที่ใต้แนวขากรรไกร วางศอกบนหน้าอกให้มั่นคง เมื่อทำ Chin Grip Neck Grip ได้มั่นคงแล้ว ให้ส่งสัญญาณแจ้งสมาชิกคนที่ 1 สมาชิกคนที่ 1 เลื่อนมือมาจับที่ขอบหมวกนิรภัย สมาชิกคนที่ 1 จับขอบหมวกนิรภัยค่อยๆโยก หรือ rocking ตามแนวหน้าหลังช้าๆ ออกมาจากทางด้านเหนือศีรษะ คอยระวังอย่าให้ศีรษะและคอขยับ ระหว่างขยับหมวกนิรภัยออก สมาชิกคนที่ 2 ซึ่งประคองคออยู่ ต้องก้มมองและแจ้งผู้ถอดหมวกตลอดเวลาว่า ขอบล่างของหมวกติดปลายจมูก คาง หรือท้ายทอยหรือไม่ สมาชิกคนที่2ต้องเลื่อนมือประคองคอจนถึงท้ายทอยตามการขยับของหมวกด้านหลัง ระวังอย่าให้ศีรษะแหงนหรือตก
สมาชิกคนที่ 1 ถอดหมวกแล้ววางลง วัดระยะระหว่างท้ายทอยกับพื้นเป็น finger breadth สมาชิกคนที่ 2 ประคองศีรษะและคอด้วยความระมัดระวัง อย่าให้ศีรษะแหงนหรือตก สมาชิกคนที่ 1 พับผ้าที่เตรียมไว้ให้ได้ความหนาที่วัดได้ ค่อยๆสอดผ้าเข้าไปโดยไม่ให้ศีรษะและคอขยับ ข้อควรระวังอย่าสอดเข้าไปในตำแหน่งที่ขัดขวางการสวมเฝือกดามคอ เมื่อสอดผ้าเสร็จ สมาชิกคนที่ 1 ประคองศีรษะและคออย่างมั่นคงแล้ว สมาชิกคนที่ 2 จึงปล่อยมือได้
สมาชิกคนที่2ทำการประเมินอาการผู้บาดเจ็บ แล้วจึงวัดและสวมเฝือกดามคอต่อไป
การถอดหมวกนิรภัยอย่างถูกวิธี ภายใต้การประคองศีรษะและคอ จะช่วยลดอันตรายที่เกิดแก่กระดูกสันหลังส่วนคอ เพิ่มอัตราการรอดชีวิต และลดอัตราการพิการให้แก่ผู้บาดเจ็บ หากท่านทำการฝึกฝนและปฏิบัติได้ชำนาญแล้ว ท่านจะสามารถยกระดับการดูแลผู้บาดเจ็บในห้วงก่อนถึงโรงพยาบาลได้อย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ